ท่านผู้ชมครับเรือทั้งสองลำเตรียมพร้อมที่จะออกแล้วนะครับ
ออกโอ้ยัง ลืม เบิ่ง แล้วตกใจ
ถือว่าเป็นการซ้อมนะครับซ้อมไปในตัวเดี๋ยวก็รู้ว่านางเทพสิทธิพรจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ได้ผู้ให้คำตอบคือ นางสาวรุ้งแสง
จากอุดรธานี
นางสาวรุ้งแสงจะคว้าชัยชนะหรือไม่ ก็ต้องถามว่า เทพสิทธิพรจากพี่น้องหนองสัง จะยอมหรือไม่ยอมนะครับ
เอาพี่น้อง อันที่สถานพระจอง ก่อนจะตัดสินใจ ต้องผ่านสะพานมาก่อน ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้วิจารณ์ครับดูว่าปิดกองเรือแกงรอบชิงชนะเรือนี้ครับดูว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีเดียวนะว่าเทพเบอร์เทพสิริวัลดูว่าคู่นี้คู่ทุกคนคือนางสาวลูกแสงเรือดีที่นางจากอำเภอกุมภวีจังหวัดอุดรธานีใช่ไหมเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสาวสวยน้องสาวดูใช่ไหมจะคว้าชัยไปได้หรือไม่ได้
ตะกายออกมาแล้วระวังลูกแดงและลูกน้ำเงินกำลังตะกุกตะกายออกมาใครจะไปใครจะเป็นหนึ่งในสายใครจะเป็นที่สองเอาต้องรอดู
ลุงแสงเทพลุงแสงตัวอย่างศรีราจากจังหวัดอุดรธานีศรีราจากจังหวัดอุดรธานีพบกับพี่น้องตำบลหนองสังเทพสิริบาลหัวเรือเท่ากันสับขึ้นมาสับขึ้นมาตามสายตกไม่ยอมกันโอ้ พี่น้องเอ้ยสายตาร้อยดวงบังดวงตกจ้องมาที่สนามเทศบาลตำบลปากเซ
เอาดูก่อนไม่แน่นะครับเทพสีแดงหรือว่านางสาวลุงแสงใครจะไปหรือไม่ไปต้องรอดูก่อนเอาเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์หลุดแล้ว
เอาเลยเอาเลยตอนนี้เทพสิพรหัวละพายเอาละปัดเอาละขึ้นมาแล้ว
ตามสายตาครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีในนางจากชุมชนหนองสังในนามว่าสาวสวยเทพสิริพรดูใช่ว่านางสาวรุ่งแสงจากอุดรธานีจะทำได้หรือไม่เดี๋ยวเป็นเรื่องร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงหมายดีไม่ได้เทพนามเทพสิริพรจากนางสาวดูว่าเที่ยวนี้นะครับเทพสิริพรกำลังจะหิ้ว นางสาวรุ่งแสงจากอุดรธานีไปเข้าเส้นชัยดูสิว่าลูกแสงจะแพ้หรือไม่ลูกแสงแพ้ที่ไหนลูกแสงแพ้ที่ไหนลูกแสงแพ้ที่ไหนได้แล้วแพ้ที่ไหนก็แพ้ เข้าแสงครับเส้นชัยทั่ว
รอบนี้ต้อง
รีเพ นัวปะตะบะหุงโอ้ มัน คนอุดรธานีเป็นอย่างนี้เลยครับท่านนายกนะครับ โอ้โหฝีพายมากมากมายเหลือเกินนะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้มาอยู่นครพนมเหลือเกินนะครับจะได้ทำนักพายเรือครับท่านนายกครับ พานชัยคำจำปา
รอบนี้เป็นถือว่า มันเป็นพิเศษทางสถานนท์
ครับทางนี้ทางนั้นนะครับต้องรอการตัดสินจากคณะกรรมการอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม
โค้ง ยังไม่ขาด กำลังมัน โค้ชยังไม่ขาดไม่เป็นไร กำลังมัน
อาศัย นี่แหละนะครับที่ทางเรานะครับถามกันว่า อะไรที่เร็วกว่าเรือ นะครับ คำตอบคือ นักพากย์เรือ นะครับ
ท่านสารนนท์เอาคำตอบคือผู้ตัดสิน
ครับ
เรียนเป็นผู้ตัดสิน
ดูแล้ว
ประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขัน
นะครับท่านผู้ใหญ่ลำไพ
เรือหญิงรอบชิงชนะเลิศ
ก็ดูแล้วนะครับระหว่างนักพากย์
เที่ยวที่หนึ่ง ระหว่างเรือนางสาวรุ้งแสง พบกับเรือเทพสิทธิพร ผลการแข่งขันผลปรากฏว่า ในเที่ยวแรกเรือเทพสิทธิพรเข้าที่หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เรือนางสาวรุ้งแสงเข้าที่สอง ครับสำหรับเรือทั้งสองลำนะครับห้ามลงจากลำเรือท่านขึ้นไปแข่งในเที่ยวที่สองเลยนะครับทั้งสองลำเลยนะครับห้ามลงจากเรือ
ขออนุญาตผู้ใหญ่ยงนะครับ
ขึ้นไปทำการแข่งขันในรอบที่สองคือเที่ยวที่สองในรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ชัยยงนะครับ ขออนุญาตท่านผู้ใหญ่ยงนะครับ ห้ามนะครับเทพสิทธิพรลงจากเรือเป็นเด็ดขาด นะครับให้นำเรือของท่าน
จะแข่งอีกเที่ยวนี้
เข้าไปที่จุดปล่อยแล้วก็ ไปคว้าชัยชนะ ให้ได้เป็นที่หนึ่งให้ได้อีก